ขอบคุณป๋าเมื่อสักครู่นี้ป๋าบอกว่ายังไงนะป๋าชื่นชม
ครับ
ครบเครื่องมีหมัดเสริมด้วยหมัดนี่มันมายังไงเอาบอกหน่อย
ซ้อมมา ซ้อมมาตั้งนานแล้ว
ใครเป็นคนสอนให้นี่หมัดนี่
เทรนเนอร์ครับ
เทรนเนอร์ที่ค่ายนะโอ้โหคิดไหมว่าจะน็อกได้วันนี้เอาถามตรงๆเลย
ไม่คิดว่าจะน็อก
คิดว่าจะชนะ
ใช่
แต่ว่าไม่คิดว่าจะน็อกได้แรกๆอึดอัดไหมเกมแรกๆอึดอัดไหม
อึดอัดนิดหน่อยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เขาจุกจิกครับต่อยยาก
อ๋อจุกจิกเลยใช่ไหมเขาฝีมือดีมากเลย โอ้น็อกได้เนี่ยไม่ธรรมดานะ โอ้ยเว้ยชื่ออะไรเนี่ย
เก้าล้าน
ค่ายอะไร
สจแดนระยอง
โอ้โหเนี่ยต้องสอบถามคนนี้เลย วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ตามตามตามแผนตามเกมยังไงบ้างครับ
ก็ซ้อมมาครับซ้อมหมัดซ้อมศอกอะไรอย่างเงี้ยครับ train มาครับ train มาว่าเด็กมันทำได้ครับดีใจครับ
ครับผมดีใจ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกคนครับ
โอ้โห เอาละครับผมเอ้าอาจารย์ที่สรัตวันนี้เป็นไงบ้างครับผมซ้อมที่ค่าย
ครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับผม
โอ
น้องก็ไปซ้อมประมาณครึ่งปีแล้วครับ
้ คือซ้อมซ้อมที่
อ่าที่กอสุรัตน์ครับครับผม
ที่ค่ายพี่สุรัตน์เลย แล้วก็ดูเด็กวันนี้นี่มีพัฒนาการขึ้นมา
โอ้ดีมากเลยครับ ก็เขาได้ซ้อมกับเพชรน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์หลากหลายเข้ามาสอนครับ
ครับ ครับมองอนาคตยังไงครับ
ก็ตัวนี้ไปไกลแน่นอน
ไปไกลแน่นอนพิกัดไหนที่ชกดีที่สุดนะน้องร้อยยี่สิบหกมีโอกาสไหมครับร้อยยี่สิบหกมีโอกาสไหม
ก็ผมคิดว่าอนาคตก็ไปอีกไกลเลยครับ เพราะนี่เพิ่งจะเพิ่งจะเติมหมัดเติมศอกกันขึ้นมานะครับ
ครับครับน้ำหนักตอนนี้ก็ขึ้นมานี้เสียเปรียบไหมดูแล้ว
โอ้รูปร่างเขาโอเคเลยครับ
พอใช้ได้อยู่แล้ว
ครับผมครับ ก็ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับ ครับผมครับ
ครับผมเอาละครับยินดีด้วยนะครับผม
ครับครับ